โดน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  โดนโดนหันไปนู่นเลยเหรอ โดนแล้วโดนแล้วครับโดนแล้ว หันไปไกลเลย หันไปนู่นเลย โอ้ย มีตัว หันไปด้วย กำลังครับตัวไม่โตครับ มันมีสี สีขาวตัวลายลาย ตัวนี้สีออก ดำๆหน่อย ครับผมสวยงามครับคันเวียงทำงานอีกแล้ว สวัสดีครับผม ออกจากบ้านมาสายครับ ไม่คิดว่าจะมีแต้มหรอก ฟุกเฉย <laughs> นี่ครับผม ชะโดป๊อก กุ๊บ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  <laughs> สวยงามครับผมไปลุยต่อเผื่อมีแต้มครับเห็นสองตัวเมื่อกี้ เลือกไม่ยิงอีกตัวหนึ่งยิงตัวนี้ <coughs> หวานเจี๊ยบครับผม จวด โดน โดนแล้วครับ โดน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  โดนโดนโดน โดนครับ โดนโดนโดน ขึ้นจิบปั๊บใส่เลย โดนไหนเนาะ โดนคางหน่อยเดียว เออ เล็งนี้นะครับมันโดนไปคาง โอ้ เย็นแล้วครับเหนื่อย ล้า เหนื่อยล้า เห็นอีกตัวหนึ่งว่ายมาจิบ ตัวนี้ยังไงมาจิบอีก โอ้ ตัวนี้ ตัวนี้ก็ ใหญ่อยู่นะครับ ตัวนี้น่าจะสองโลได้ สวยงามครับผม แต้มที่สองครับผมโอ้ ห้าโมงแล้วครับ ผม แหม ตามไปเรื่อยๆตามไปก็เจอครับแต้มสองก็มาครับผม ปอชโด ไซส์สวยครับผม ตัวนี้น่าจะ ไซส์สองครับผมนี่ ยาวใหญ่เลยครับ โอ้แต้มสองมาแล้วครับลุยต่อครับผม เผื่อมีแต้มห้าโมงแล้ว <laughs> รีบขุดครับผมจวด เอา
เนี่ย
อยู่มั้ง
ผมไม่แน่ใจ กลัวไง เนี่ยเดี๋ยวขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้วนั่นแหละบนหัวเลยนะตรงนั้นแหละเนี่ยแหละใช่ใช่
ไหนป้าเนี่ยเหรอ จริง
ใช่ใช่ โอ้ย
ไม่โดน
ฮะ โดนไหมเนี่ย
ไม่โดน
โดนดิ
ไม่โดน มันยิงไม่โดน อืม
ไม่โดนได้ยังไงโดนเต็มๆ
โอ้โดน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 
โอ้ เห็นร่องมาเงาเงา
เฮ้ย
โอ้
เออ นี่ เห็นล่องมาใส่เลย
ใส่เลยฝั่งนู้น
เหรอ
โอ้เห็นมันขึ้นตอนแรกเห็นขึ้นอย่างนี้เนี่ย
อืม
ล่องล่องมาใส่เลย
อืม
นึกว่าไม่โดนเลยนี่
ช่างอันเรียบร้อย
โอ้
เฮ้ยฮะไม่ทะลุ
โอ้โหเกือบดูดิ โอ้ย
ช่างอันไม่ทะลุ
โอ้ยดูดูโดน
เอา
ดูดิ
กดซ้ำก็หนักกว่าเดิมอีก เฮ้ย
ดูดิยับเลย
น้าบอกหัวไม่ใช่หัวนี่
นี่หัวอยู่ฝั่งนี้
เฮ้ย
เนี่ยมีรอยยิงมาแล้ว
โอ้
ใครยิงเราเนี่ย
ผมผมยิงนู่นหรือเปล่า น่าจะใช่ผมยิงข้าม
เนี่ย รอยยิงหัวมันเนี่ย
น่าจะใช่น่าใช่ผมยิงข้าม น่าใช่ตัวนี้แหละ
เนี่ยรอย
เฮ้อ เฮ้อ ใช่มันขึ้นจิบผมยิงข้าม
เห็นล่องล่องล่องมายิงนึกว่าไม่โดน
เห็น
โอ้
เห็นหลายตัวนะนวัน มาเทียบพื้นหน่อย โดนไหม
โดนไหมโดน
โดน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  โดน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  โดนโดนโดน โดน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 
นู่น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 เห็นอยู่นู่น
ไหนตัวไหน ไหนตัวอยู่ไหนนะ
นู่น
มีสองตัวอุ้ยไปนู่นเลยอ่ะ
ไปนู่นนู่นวิ่งมานี่แล้ว
อุ้ย อุ้ยไปนู่นเลย
ผมเห็นโอ้ยหันมาเจอพอดีเลยคู่เอ้ยเจอตวง
โอ้ ช่างอันสีเป้า
โอ้
ขึ้นไผ่จวดจวดโอ้ จิบสวยๆแล้วครับแต่พันสาลายเนี่ยสิงานเข้าแล้ว พันเยอะด้วย
อุ้ย มาที
อุ้ยไผ่จวดเลย
เลย
สวยแล้วสวยแล้ว
ไม่รู้โดนไหนน่ะ
ไม่รู้โดนไหนก็ไม่รู้ เล็งต่ำด้วย เล็งต่ำด้วย
มาคู่เลยตอนแรกผมเห็นนี่เลยมาอีกโอ้โห
อืม ผมไม่รอจิบจิบจริงๆด้วย โอ้โหไผ่จวด เฮ้ยลุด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 แล้ว ลุดแล้วลุดแล้วลุดแล้ว ลุดแล้วลุดแล้ว เฮ้ย ไปตรงไหนโน่นเนี่ยหลุดแล้ว โอ้ย
หลุดเด้อ
ไม่หลุดจากสาลาย
ตกใจหมดโอ้โหโดนขนาดนี้
พันนี้แล้วมั้ง เฮ้ยนวันโดนแล้วนวันครับนวันครับโดนแล้ว เอ้ย เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหอันนี้จิบอันนี้จิบ อันนี้จิบนะฮะ จิบตรงนู้นนะ ริมนู้นริมนู้น ตัวตัวตัวคู่มันแน่เลยแต่ตัวนี้ใหญ่กว่า
ใช่เห็นตัวแรกไงใหญ่
เนี่ยตัวนี้แหละ
น่าจะตัวที่น้ายิงแน่เลย
อืม เห็นเห็นตัวเล็กอีกตัวหนึ่งเล็กเดี๋ยวยังไม่จิบตัวนี้จิบก่อน ผมก็เลย ขึ้นจิบแล้ว
เป็นไงเนี่ย
ยังไงโดนดีบอกไม่รู้เดี๋ยวดูก่อน
โดนเยอะเปล่า
เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่รู้นะซ้ำได้กับซ้ำเดี๋ยวเดี๋ยวดึงออกมานี่ก่อน
นี่
ฮะซ้ำไหม
โดนไหมเนี่ย
ซ้ำ ฮะเอ้ยโดนอีกแล้วเอ้ยโดนอีกแล้ว โทรศัพท์
ไอ้โถ
โทรศัพท์ก็โทรศัพท์เดี๋ยวเอาปลาขึ้นก่อนครับใจเย็นครับอย่าพึ่งรับเอาปลาขึ้นก่อนนะครับนวัน เป็นกำลังใจด้วยนะปลาขึ้น ไหนอะ ซ้ำซ้ำซ้ำ
ซ้ำนี่
ซ้ำซ้ำ ไม่รู้ว่าโดนดีเปล่า อยู่ด้วยกันต้องช่วยกันก่อน มาซ้ำเขาแท้ๆได้ยิงด้วย
ได้ยิงได้ซ้ำด้วย นะนะดึง เอ้ย
เอ้ย จุลักทุเล
โอ้
เอ้ยเอ้ยเอ้
ใหญ่ใหญ่
ยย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 ย เอ้ยใส่สามไปทีนี้ สุดยอดนะครับจากอัน
อุ้ย
โดน
ทำไมอยู่จุดเดียวกัน
ยิงจุดเดียวกันเออ ซ้ำก็ซ้ำจุดเดียวกันนะครับ คนยิงก็ยิงจุดเดียวกันเออ เออ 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 โดนจุดเดียวกันนะนะ
จุดเดียวกัน
เอ
เนี่ย
อ
หน่อยเดียว
ซ้ำก็ซ้ำจุดเดียวหน่อยเดียวเกือบยิงรูเดียวกันนะครับโอ้โหมันนัดกันมาเนี่ยเออ เออ เออ โดนแล้ว
โดนนะ
โอ้มาบ่ายแล้วครับนึกว่าจะไม่เกิดแล้วแจ้งเกิดจนได้โหโดนโดนเต็มอยู่
โดนเต็มเลยไง
โดนเต็มโดนเต็ม
เท่านี้เลย
โดนเต็ม
โอ้ยเดินไปเจอพอดีเลยโอ้โห
มีอีกมีอีก เออ โอ้กำลังจะเก็บปลา กำลังจะเก็บปลาช่างอันช่างอันบอกหน้านั้น ก็เลยมองไปโอ้โหดำเมี่ยมเลย มาคู่ ขึ้นจิบเฉย
ดีนะยังจิบนะ
เออ ผม ผมว่าไม่ค่อยอยากยิง สวัสดีนะครับผมพอดีมาซ้ำปลาให้ช่างอันนะครับผมช่างอันครับผม
ครับ
นี่ มาซ้ำปลาช่างนันนะช่างอันเรียกมาเอาปลาครับ นี่อันนี้ก็ช่างอันนะครับ ซ้ำไปให้แกแล้วกำลังจะเก็บปลาอยู่ตัวนี้ลอยขึ้นนะครับจิบโอ้โหซัดเลยนะครับรออะไรล่ะเอ้ยหวานเจี๊ยบครับผมใส่ล่าซอกกราว ช่างอันเรียกมาเอาปลาครับผมหวานเจี๊ยบ ไม่โดน
ฮะ
ไม่โดนนะ
โดนเปล่าโดนเปล่าผมว่าน่าจะโดนนะ
ไม่โดน
โดนดิโอ้ย
ไม่โดน ไม่โดน
โดน
แม่นจริงเลยช่างอันนะ เอออยู่ฝั่งนู้นอ่ะ
นู่น
อืม
ลอยมา ล่องมาเลยอ่ะ
อืมคู่หูคู่โหดซ้ำกันไปซ้ำกันมาอยู่ตรงเนี้ย ได้ไปไหนเลยอ่ะโอ้ ได้ โอ้ไซสวย ไซสวยไซสวย ซ้ำกันไป <laughs> ซ้ำกันไปซ้ำกันมาอยู่ <laughs> จริงเปล่า ฮะ
ตามไปไม่เจอ
เหรอ
มันมีขึ้นใหญ่อยู่ตรงเนี้ย
ซ้ำกันไปซ้ำกันมากองเมื่อกี้
ดูดิเกือบเลย
<laughs> อืม ฮะ หาโดนเต็มอยู่
โดนเต็มๆเลยใต้ท้องเลย
โอ้นั่นเหรอ
เนี่ย
เออ
โอ้ยเกือบเลย
เออ
อุ้ย
ซ้ำไปซ้ำมาหมานจริงเลยวันนี้ หมานเพราะซ้ำเนี่ยแหละ
ขึ้นมาดิ มันลึกไปเรื่อย
ไหน รอรอจิบนะ รอจิบแล้วนะ
รอลึกไปเรื่อย
เดี๋ยวมันก็จิบ นะ นะไปดัก นะไปดักมันยังไม่จิบ นะไปดักมันยังไม่จิบผมรอผมเล็งให้อยู่ ถ้ามันจิบผมใส่นะนะเข้าสิ เข้าแล้วเข้าได้แล้วพอแล้ว พอได้แล้วนะมันขึ้นไปฝั่งนู้นแล้ว นะ นู่นฝั่งตรงข้ามฝั่งตรงข้าม
นู่นน่ะนู่นน่ะ
ฝั่งตรงข้าม
เห็นไหมข้างหน้า
รอจิ๊บรอจิ๊บ ใจเย็นๆสวัสดีครับผมเย็นแล้วเนาะ ส่งผลงานกันนะครับผม นี่ผลงานโอ้โห โหดเลยครับชั่วโมงเดียวครับสับกันเป็นวุ่นเลยอ่ะ โอ้โหผมชั่วชั่วโมงเดียวผมใส่ไปสามแต้มนะครับผมอนุนภัทรให้มาแต้มหนึ่งอันนี้ของช่างอันนะครับเอ่อ สามแต้มนะครับ เอ่ออนุนของนาวันพรานมฉานะครับผมกระสงตีไข่แตกนะวันนี้ <laughs> ครับผมตีไข่แตกนะวันก็ตีไข่แตกนี่นะครับผมนี่นวันพรานมฉาครับผม
ครับสวัสดีครับ
ช่างอัน
ครับสวัสดีครับ
ครับผมโอ้โหช่างอันนี่ไม่ธรรมดาวันนี้ หมานสุดยอดเลยครับผมนี่
มาถึงซอยขนมจีนแล้ว
โหได้มยานมจีนแล้วโอเคครับผมสวยงามครับเดี๋ยวติดตามคลิปหน้านะครับไม่รู้ว่าจะมีแต้มหรือว่าจะแห้วเดี๋ยวติดตามคลิปหน้ากันนะครับผมวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายเราสามคนลาก่อนนะครับผม
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ไปเดินทางกันครับผมมืดแล้วโอ้ครับผมสวัสดีครับนะขับรถดีๆครับผมขับรถดีครับไป ทางเดียวกันไหม อ๋อทางเดียวกันไปแยกบางค้าไปแยกบางค้า โอเคครับผม ไป กลับบ้านกันครับมืดแล้วโอ้ มืดเลยครับวันนี้ ทีมงานโอ้โหเออ กลับบ้านกัน ครับผม มืดแล้ว